ไปครับไปพ่อแม่พี่น้องเดินทางลงคลองหาปลา จวดจวดครับผม กำลังออกเดินทาง เราประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งเขาจะฮอด พื้นที่เป้าหมาย บรรยากาศ ดีขนาดแดดแจ้ง ยังมาแรงตกข้ามหัวก็ได้บู นะครับมาลองลุ้นกัน มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ว่าคืนนี้จะได้ เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวอัปเดตให้ดูตอนเช้าครับผม อ่า คนทำมาหากินครับ พอได้ขายพอได้ใช้พอได้กิน เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ